สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับนะ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของการปีนเขาที่สูงที่สุด ซึ่งในครั้งนี้ครับทุกคน สิพาทุกคนไปลองท้าความเสียวแล้วก็ความสูงกันครับ สิสูงส่ำใด มาลองเบิ่งดิ สำหรับแมปนี้นะ แมปนี้ครับ เหมือนว่ามันสิเป็นความเป็นแบบเรียบง่ายนะฮะ ไม่ต้องมีอะไรซับซ้อน เหมือนแบบ Roblox จ๋าไปเลยนะฮะทุกคน เห็นไหม บ่มีความเป็นรายละเอียดหยังเลย มีความเป็นแบบ ก็คือแบบ Roblox ก็คือ Roblox อะทุกคน นี่ ตรงนี้ขึ้นได้นะทุกคนนะ และทีนี้ครับ ผมบ่ได้หมายถึงว่าผมดูถูกเกมนะ หมายถึงว่าลักษณะรายละเอียดมันอะแบบเหมือนดั้งเดิมอะ เอาง่ายๆ ต้องขอโทษด้วย เพราะว่าผมอาจสิเว้าคำถืก คำศัพท์บ่ถืก ก็คือรายละเอียดเกมเนี่ยมันดั้งเดิมแบบนี้เลย เห็นบ่ มันบ่ค่อยมีความละเอียดแบบซับซ้อนมากไปกว่านี้ครับ เป็นแมปที่เกี่ยวกับการปีนนะ เอาละมา ลองเข้าไปนี่สิ เราจะเลือกเล่นคนเดียวนะสิ มันจะเกิดอะไรขึ้น ความสูงมันจะสูงส่ำใด ไปลุ้นกันเลย ยูฮู โอ้ย นี่มันอะไรเนี่ย มันจะเป็น แล้วเราก็ซัมมอนตกลงมาตรงบริเวณใจกลางป่าแห่งหนึ่ง ให้อารมณ์เหมือนเราเป็นอุกกาบาตเลยนะฮะทุกคน จะบ้า ดูสิ พื้นที่แหล่ละเอียดเลย ความแรงเฮาส่ำนี่บ่วะ หรือว่าเฮาสิถูกส่งลงมาจากสวรรค์ เพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎมณเฑียรบาล <laughs> ไม่น่าใช่ แต่ก่อนจะเข้าไปเล่นนะฮะ ผมกินวิตามินก่อน มีแฮงยาวเลย นมอันนี้นะ ถือว่ามีประโยชน์อยู่นะทุกคนนะ กินเพื่อเติมพลังในการเล่นต่อไป อ่ะ ลุย <laughs> ดูสิ พื้นที่แหล่ละเอียดมาก และนี่คืออะไรอ่ะ เงินหรือเปล่าทุกคน เฮ้ย เก็บเงินได้ด้วย What? แต่ก่อนจะไปผมขอเก็บเงินก่อนนะ ปึ้ง คืออะไรอ่ะ ว้าว เหมือนจะเป็นเพชรนะทุกคนนะ เพชรนี่ผมคิดว่ามันต้องหลุดมาจากอัน เขาเอิ้นว่าหยังวะ มันอาจจะฝังอยู่ในดิน แล้วที่เขาตกลงมาบ่ พื้นกระแทก พวกเพชร พวกหีบ พวกหยังที่เขาฝังไว้น่ะ อาจสิกระจายออกก็ได้ ตรงนี้ครับคือหนามนะ เราต้องระวังดีๆ ผมบ่รู้ว่าพวกเนี่ยมันคือ เราสามารถเอาไปแลกหยังได้ แต่ที่แน่ๆคือเราเก็บเบิดไป ฉันเบิด มียาพร้อมแฮะ ว้าว สุดยอด มียาด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้กล่องเขาเต็มแล้วครับ เขาจะไปมองตามลูกศรที่เขาบอกกันนะ ไปกันเลย นี่ก็จะเป็นป่าที่น่ากลัวที่สุดแห่งหนึ่ง และสิ่งที่เราต้องทำคือ โอ้โห โน่นใช่ไหมเนี่ย ตรงนู้นใช่ไหม คือแอบกลัวค่ะ เอาจริง จะขึ้นไปยังไงล่ะเนี่ย ลอยไปได้ไหม ลอยไม่ได้ฮะคุณ เอาละมา เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้อ มันขึ้นยังไงอะทุกคน เชี่ย เชี่ยแล้วไง อ๋อ ดีดี มันบอกว่า กดปุ่มค้างเพื่อ กดค้างที่ปุ่มเพื่อปีนเขา เพื่อเริ่มปีนเขาเหรอ คือยังไงอะแก อันนี้คืออะไรอะ อ๋อ ดีดีดี โอเค ตรงคำว่า stop climbing คือการปีนใช่ไหม drop คืออะไร drop คือทิ้งใช่ไหม เฮ้ย แล้วนี่อะไรอะ เขากดว่าหัน มันเข้าไปอีกอย่างนี่ เด้อ มันจะเป็นสุดขอบฟ้านะทุกคนนะ อ๋อ เป็นการแบบมุมหม้อนั่นนะ <laughs> แต่อันดับแรกเขาต้องเบิ่งก่อน เขาสิเฮ็ดจั่งใด ยังไงกับมัน เอาละ เรียบร้อย นี่คือการแล่นเร็วนะทุกคน โอเค อันนี้คือกดค้าง โอเค มันสูงแค่ไหนกันเชียว ดูสิ สูงอยู่นะนิดหน่อย การปีนเขาครับ มีระยะเวลาจำกัดอยู่คือกันครับทุกคน ก็คือหม่องแถบสีเขียวๆเลยครับ โอเค อันนี้ก็พอปีนได้ เอาละ เราต้องเบิ่งลักษณะท่าทางว่ามุมใดพอสามารถปีนได้นะทุกคนนะ ชึบ ชึบ อันนี้น่าจะพอปีนได้ ปีนขึ้นไปเลย ชึบ อันนี้ปีนได้นะฮะทุกคน อึ๊บ การปีนนี่ทุลักทุเลมาก เอาละครับทุกคน ตอนนี้ใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้ว แล้วก็แฮงขึ้นแฮงสูง โอ้โห สูงมาก ไหนลองดูข้างล่างสิ บักสูงฮะทุกคน พี่น่าเห็นฮอดป่า และจุดนี้คือจุดที่เขาตกลงมา ระเบิดถิ่มนะฮะทุกคนนะ ระเบิดแบบพังหมดเลยอะ ป่าแถบนั้นอะ ไหน ลองขึ้นจุดนี้สิ ชึบ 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 จะถึงไหมเนี่ย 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 โอ้โห ถึงครับผม อู้ สุดยอด นึกว่าจะไม่ถึงนะฮะ แต่ยังไม่จบไป ด้านหน้าทุกคน ด้านหน้า เห็นเปล่า เห็นเปล่า นู่น มันยังไม่จบ มันยังให้เราไต่สะพานนี้ไปอีก สะพานนี้โคลงเคลงมาก ขาดไหมเนี่ยพี่ ไม่ขาดนะ โอเค ถ้าไม่ขาดก็ไปต่อ จึ๊บ คิดว่าเขาจะฮอดพีป่ะ ต้องเบิ่งดิ อุ้ย บ่น่าฮอด บ่น่าฮอด ตกลงก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว ชึบ โอเค ผมสิจวดไปพุ้นเลย เดี๋ยวเด้อ กะก่อน ชึบ ไต่ขึ้นไป ช่ำๆ เร็วๆ เร็วๆ ใกล้จะหมดแล้ว เร็วๆ <laughs> เร็วๆ เกือบมันเหมิดกลางทาง ต้องบอกกันว่าคันมันเหมิดกลางทางนี่คือเขาตกลงมาเลยนะทุกคนนะ เอาจริง โอเค เลิศอยู่ ผมสิไปจุดนี้ครับ ผมสิตรงยาวเลย ไป ลุยเลย จืด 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 ถึงไหม อุ้ย ถึง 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 ทุกคนมาไกลอยู่ สูงอยู่ตอนนี้ ชึบ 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 ในการเล่นครับ สำหรับใครที่แบบบ่อยากปีนสูงหนูนะทุกคนนะ หาจุดที่ไล่ อย่างเช่น ตรงบริเวณที่มันแบบบ่สูงคัก เราสามารถขึ้นไปพักเป็นระยะระยะได้ อย่างเช่นจุดนี้ เพื่อที่สิบ่ให้หม่องความเร็วในการปีนขึ้นเนี่ยเบิดไวหรือเบิดก่อนกะทันหัน คันเบิดก่อนต้องบอกว่าตกกลางทางนะครับทุกคน แล้วจุดใดที่ปีนบ่ได้ อย่างเช่นจุดนี้ครับ ก็อย่าหาปีนดีกว่า มาจุดนี้บริเวณนี้ อ้าย โอ้ my god ตก แล้วคือ เดินตอนนี้ไป เอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ออกดิ ออกดิ โอ้ย โอ้ย ทุกคน คันเฮาติดบั๊กคือเฮาตายนะทุกคนนะ เอาจริง เชี่ย โอ้โห ว่าหันนี่เกือบตาย แล้วไปไงต่ออ่ะ เอาทางนี้ ทางนี้ เอ้า ตกอีกละ ทางนี้ไปบ่ได้ครับผม ผมรับประกัน ฉะนั้นที่ไปทางนี้คือทางนี้ มาลุ้นกันดีกว่าว่าเฮาจะสามารถปีนหม่องตรงบริเวณนี้ได้บ่ ปีนกันไป ปีนกันไป โอ้โห ทุกคน ปีนบ่ได้อ่ะทุกคน เชี่ย อ๋อ ที่มันปีนบ่ได้ก็คือ ทุกคนเห็นบ่ เห็นเลือดบ่ เลือดมันอยู่ค่อนๆ ฝั่งนี้แล้วน่ะ เฮ้ย การปีนเฮาก็ลดลงส่ำนี้เลยเห็นบ่ ในการที่สิเฮ็ดได้ก็คือเฮาต้องกินนี่บ่หรือเปล่า โอเค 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 เฮาต้องกินอันนี้ครับผม เพื่อที่จะเพิ่มเลือด อันนี้คืออาหารครับทุกคน โอเค รู้แล้ว เริ่มจะเล่นเป็นแล้วนะฮะ หมดยัง อันนี้คืออะไร กินได้ไหม กินไม่ได้นะฮะทุกคน เออ ว่าอยู่อาหารพวกนั้นมันสร้างมาไว้เพื่อหยัง เพื่อให้เฮากินระหว่างทาง เพื่อที่สิบ่ให้ตายนะทุกคนนะ แล้วเงินนี่คือหยังอ่ะ อ๋อ สามารถซื้อกระเป๋าได้เห็นบ่ เฮ้ย เอาจริง เดี๋ยว เฮาต้องหาหม่องขึ้นใหม่แล้ว ตอนนี้ จึ๊บ หม่องขึ้นได้ที่มันแบบพอขึ้นได้อะ ดู เห็นไหม นิดเดียวก็จะหมดแล้วอะทุกคนเห็นไหม เออ งั้นว่าเฮาตายว่ากันดีเลย บ้ามากเลย แล้วจะขึ้นทางไหนละบัดนี้ เชี่ย ทางนั้นก็สูง ทางนี้ก็สูง กูจะบ้า อ๋อ ตาย โอเคครับทุกคน หลังจากที่เฮาตกลงมาครับ เฮาต้องพยายามกินอันนี้มัน หลอดสีเขียวเต็มก่อน หลอดสีเขียวนี่คือพลังงานทั้งเบิดที่เฮาใช้ในการปีนเขาครับ ฉะนั้นในการที่เฮาสิรอด หรือสิมีโอกาสที่สิสามารถปีนได้อย่างรวดเร็ว โดยที่บ่ให้พลังงานในการปีนเฮามีแค่ครึ่งหรือหน่อยนะ เฮาต้องมาทำการกินนี่เลย เพื่อความอร่อยฉ่ำๆ แล้วเฮาก็เก็บนี่เป็นตัวเสบียงพร้อมครับผม ตอนนี้ครับเฮาเล่นกับหมู่นะทุกคนนะ เห็นบ่ เห็นหมู่เฮาบ่ พู้นไปพู้นแล้ว เฮ้ รอด้วย เพื่อนๆ จ๋า การปีนเขาแล้วก็การแล่นครับ เป็นพลังงานในการเดียวกันที่สิไปพร้อมกันนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับผม เออ เลิศ เห็นบ่ เวลามันรีรันขึ้นมาใหม่ มันรีรันโคตรเร็วอะทุกคน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปหากันเทิงนี้ดีกว่า คือตอนนี้ครับ เฮาสิลองเล่นใหม่นะทุกคนนะ เพราะตอนแรกเนี่ยเฮาเผลอไปตกไง แล้วก็ข้อที่บ่แนะนำเลยให้เฮ็ดก็คือการตกลงไปจากเขาที่มีระดับความสูงที่สูงที่สุด คือมันจะเฮ็ดให้เฮาได้เสียชีวิตได้พร้อมนะทุกคนนะ ประมาณนี้ครับ เอาละ เดี๋ยวเฮามากินนี่ก่อน จวบ จวบ โอเค เพื่อที่สิมาเก็บอันนี้ครับ เพื่อที่เก็บได้ อันนี้พวกนี้คือผลไม้นะทุกคนนะ เฮาสามารถกินได้เลย นี่ ชึบ ประมาณนี้ครับทุกคน แล้วแต่ว่าเฮาสิกินจั่งใดให้มันมีปริมาณพอเหมาะ อย่างเช่น สมมุติอาหารบ่ เฮากินอาหารปุ๊บ ของโซนอาหารก็สิประมาณส่ำนี้นะ เนี่ย เห็นบ่ สีแดงๆ คันเฮากินหลาย เลือดความในการปีนภูเขาเฮาเสีย ก็สิลดลงประมาณนี้ครับ ต้องให้มันแบบอยู่ประมาณพอดีพอดีกัน อย่างเช่น เลือดชีวิตเฮาเนี่ย มีชีวิตเดียวน้อยๆ ส่ำเนี่ย คันเฮาตกแม้แต่นิดเดียวคือเฮาตายเลย แต่ว่าเฮาต้องเพิ่มปริมาณเลือดให้มันแบบอยู่กลางๆ ทุกอย่างต้องกลางๆ แต่ที่แน่ๆ คันเฮาบ่อยากให้เฮาแบบปีนเขาบ่พ้นนะ ก็คือเฮาเอาสปีดการพลังงานการปีนภูเขาเนี่ยให้มันสูงที่สุด แต่ข้อแม้เลยก็คือห้ามตกลงมาตาย ประมาณนี้ครับ หลายคนฟังอาจจะงงๆ นะ <laughs> แต่ขนาดผมอธิบายยังงง เออ ก็คือเนี่ยเห็นปะ สีเขียวคือพลังงาน พลังงานของเฮาคือเยอะมากๆ คันโดนน้ำพวกเนี่ยคือเฮาผมตายเลยนะ เพราะว่าชีวิตผมน้อยมากเลย อาหารก็น้อยคือกัน ฉะนั้นสรุปเลยก็คือทุกอย่างต้องส่ำกัน บาลานซ์ส่ำกัน ประมาณนี้ครับผม โอเค รอดปลอดภัยอยู่ โอเค ผมสิบ่กินแล้ว เดี๋ยวพลังงานในการปีนภูเขามันสิเยอะเกินไป ฉะนั้นเดี๋ยวหาก่อน หาจุดก่อน <laughs> จุดนี้ก่อนนะ จุดนี้ จุดนี้ปีนขึ้นไป ชึบ อุ้ย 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 เกือบตก เกือบตก เอาละ ผมจะทำการปีนตรงนี้ขึ้นไปครับผม ยู โอเค เลิศ ข้อเสียนี่ก็คือ อย่าตายเด็ดขาด เอาละ ผมคิดว่าผมสามารถปีนขึ้นไปรวดเดียวได้ นี่คือข้อดีของการเก็บพลังงานนี่นะทุกคนนะ ฮอดบ่เอา ฮอดบ่เอา ตาย เชี่ย ผมว่าบ่ฮอดแท้ ผมว่าบ่ฮอดแท้ ตาย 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 ตาย
โอ๊ย ด้วย ด้วย
โอ้โห นี่ไง นี่ไง เห็นไหมเลือดเรา โอ้โห ลดลงมาผิดปกติเลย ไม่น่าจะถึง เราอย่าประมาท <laughs> อย่าประมาทเด็ดขาดครับผม อุ้ย เมื่อกี้ตกปุ๊บนึกว่าสิ <laughs> ตาย เอาไปมาบ่ตายครับผม เลือดเฮาแถมมีการแบบเพิ่มขึ้นปุ๊บมาสินะ คันผมอธิบายผิดพลาดจั่งใดก็ต้องขออภัยนะทุกคนนะ พิจารณาลองมาเล่นกันเอาเอง สำหรับการปีนภูเขาที่สูงที่สุดและก็น่ากลัวที่สุดในครั้งนี้ ตอนนี้ครับ เฮาขึ้นไปที่ประมาณ 100 เมตรแล้วนะฮะทุกคนนะ ขึ้นไป ขึ้นไป โอเค จุดนี้ครับ ผมคิดว่าน่าจะมาฮอดบริเวณด้านนี้แล้วนะ อันนี้เหมือนป่าดงดิบครับผม ข้างเทิงนี้อหย่างเนาะนี่ เดี๋ยวไปสำรวจดูซิ ข้างบนนี้ไม่ต้องมีอะไรแน่ๆ เหมือนจะเป็นป่าหิมพานต์นะทุกคนนะ เขาว่ากันว่าป่าแห่งนี้ครับ มีความน่ากลัวซ่อนอยู่นะ แต่บ่รู้ว่าความน่ากลัวนี่คือหยัง ลองขึ้นไปดู <gasps> ป่าอะไรเอ่ย โอ้โห มีอะไรนั่นน่ะ เป็นรูปดาว เฮ้ย ไปดูก่อนทุกคน ว้าว เฮ้ย ทุกคน มีเห็ดแปลกๆด้วย เอาได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันเขียนว่าเอกทีฟ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเด้อ มันเหมือนดาวอย่างบางอย่างทุกคน ลองเอาสิ เฮ้ย what ชีวิตเฮาหายไปติ แสดงว่าเฮาบ่ตายแม่นบ่ หรือยังไง อ๋อ ตายคือเก่า เพราะว่าเห็นบ่ อันนี้คืออะไรอะ เห็ดอิหยังวะ บ่รู้คือกัน แต่ว่าเฮาโดนทีปุ๊บ เหมือนว่า ความพิษในร่างกายเฮาสิเพิ่มขึ้น การย่างเฮาก็สิเริ่มลดลง โอ๊ย ตายห่าแล้ว กินนี่ก่อนครับผม ก็คือเห็ดนี่เป็นเห็ดพิษครับ เฮาอย่ากินเด็ดขาด โอเค กินมันเบิดเลย เห็ดพิษเบิดแล้ว อู้ กว่าจะหมด แล้วเฮาต้องลงไปแม่นบ่นี่ เชี่ย ลงไปทางไหนละบัดนี้ ค่อยลง ค่อยลง จึ๊บ โอเค เห็ดพิษนี่อย่าโดนเด็ดขาดนะทุกคนนะ ต้องระวังไว้พร้อม มีรังผึ้งด้วยแฮะ เอาละครับทุกคน ตอนนี้ครับ เฮาสิลงมาหม่องข้างล่างนะทุกคนนะ เป็นป่านะครับทุกคนนะ ตายบ่นี่ ตกลงไปนี่ตายเด้นี่ผมว่า <laughs> แอบกลัวอยู่ งั้นไปทางนี้แล้วกัน จึ๊บจึ๊บ หม่องนี้ปีนได้ครับผม ไปเย็นได้นะฮะ รับบทเป็นลิงเป็นค่างนะตอนนี้ โอ้ อือคือ โอ้โห โดนเห็ดพิษอีก ตาย เอาละครับทุกคน ก่อนที่เฮาสิไปบริเวณทางอื่นครับ เฮาสิมาบริเวณนี้ก่อนครับทุกคน นี่ก็คือป่าที่มีความดงดิบที่สุด อับชื้นที่สุดนะทุกคนนะ ซึ่งเฮาต้องทำการปีนภูเขาลูกนี้ครับทุกคน ใหญ่มากๆครับผม เห็นบ่ เพี้ย แล้วก็ในระหว่างการปีนครับ มีหม่องให้เฮาพักพร้อม แล้วก็มีจุดอันตรายก็คือเห็ดพิษนะฮะทุกคน ฉะนั้นในการที่เฮาสิต้องรอดไปได้ เฮาต้องทำการไต่ขึ้นไปเป็นระยะระยะแบบนี้ครับผม จึ๊บ ถ้าเราเหนื่อยเราก็พักตรงนี้ได้ แล้วก็ปีนขึ้นไปใหม่แบบนี้ อาจใช้ระยะเวลาโดนนะทุกคนนะ ในการที่เฮาสิปีนขึ้นไปข้างเทิงได้ สำหรับไผ เอ้า แล้วเฮาคือบ่ขึ้นหม่องเถาวัลย์หม่องนี้วะ อ้อ โดนอะไรไม่โดน มาโดนเห็ดพิษ จะบ้า แล้วดูเลือดเรา ดูการปีนของเรามีเท่านี้ โอ้โห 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 เดี๋ยวนะ เราต้องหาที่ปีนก่อนนะฮะทุกคน อันนี้คืออะไรอะ ผลไม้ ว้าว เฮาสิปีนยังไงอะทุกคน ปีนหม่องนี้ ปีนหม่องนี้ ชึบ โอเค มา พักก่อน พักก่อน ฮึบ เหลืออีกบ่ไกลนะทุกคนนะ บ่ไกล <laughs> บ่ไกลเท่ากับไก่ มา พร้อม one two go ชึบ นี่ พักก่อน ว้าว ทุกคน ตอนนี้เฮาครับ เฮามาถึงที่ 120 เมตรแล้วนะฮะ สิไปจวดเลย เอาจริงมันก็ไกลอยู่นะทุกคนนะ พุ้นนะ อยู่บักไกลอ่ะ เชี่ย คือบ่จำเป็นต้องเล่นมุมนี้นะ เฮามองกันไปกันเทิงเลยตอนนี้ ผมคิดว่าต้องฮอดบริเวณนั้นครับ บ่น่าฮอด บ่น่าฮอด เอามานี่ อุ้ย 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 เกือบ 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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว จานครับ เกือบไปแล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ หยุดก่อน หยุดก่อน ฮึบ เออ เฮาสิไปทีละสเต็ปครับ เพื่อที่สิบ่ให้เฮาตาย ตรงนี้ ตรงนี้ จึ๊บ หยุด จึ๊บ เออ เฮ้ย ลุ้น ลุ้น เอาละครับทุกคน ก่อนที่เฮาสิจากกันไปในคลิปนี้นะทุกคนนะ ผมสิมาลองปีนหน้าผาหน้านี้เป็นหน้าสุดท้ายครับ มาลุยกันเลย เพราะว่ามันก็บ่ได้มีหยังมากมาย เป็นแค่การปีนเขาธรรมดาทั่วไปนะ นานเหมิดแท้ละบัดที่นี่ บัดพอเฮาสิตก ตั้งใจตกวงนี้นานเหมิดมากเลย เฮ้ย ขึ้นไปข้างบน ไต่ขึ้นไปแบบรัวๆ ชึบ เออ เอ้ย เกือบตก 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 อย่าตก อย่าตกพี่ อุ้ย อุ้ย เกือบตก โอ้โห ทุกคน ดูฝั่งนี่ เชี่ย เยอะมาก หน้าผาสูงเวอร์ โอ้ my god คนสูงอยู่นะ เอาจริง อึ๊บ เอ้ย กว่าจะถึง และถึงแม้ว่าเราจะถึง แต่ว่าข้างบนมัน โอ้ สูงอยู่เหมือนเดิม โอเคครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะทุกคนนะ คันไผแบบว่าอยากลองมาเล่นก็ลองมาเล่นเบิ่งครับ แมปนี้นะทุกคนนะ เพลินๆ ชิลๆ เล่นสบายๆ ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับ เป็นนักปีนเขา แต่ผมอยากจะบอกว่าการปีนเขานี่คือเป็นกิจกรรมที่แบบอันตรายอยู่ระดับหนึ่งนะ ต้องมีความเซฟตี้ให้กับเจ้าของครับ คันเฮาบ่เฮ็ดหยังจักอย่างนี่ บอกเลยว่าเฮาสิตกแบบนี้ล่ะ โอ้โห ดูเลือดเราครึ่งเลยนะทุกคน ครึ่งหลอด เฮ้ย เห็นบ่ คันเฮาตกลงมาแม่นบ่ เลือดเฮาบ่แม่นว่าลดตามหลอดนี่เด้ เลือดเฮาคือพุ่งเต็มหลอด คันเต็มหลอดยามใดคือตาย จบสิ้น พลังงานในการปีนเบิดเลยครับผม ประมาณนี้ครับทุกคน เอาเป็นว่าในครั้งนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อน คันไผมักคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย